วันนี้ก็มาพบกับบริษัทจักรวาลคาร์เซ็นเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นการแต่งสวย เสริมเสน่ห์ให้กับรถตระกูล Ford นะครับ คันนี้เป็น Ford เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูปี สองพันสิบเก้า จัดแต่งจะเป็นซุ้มล้อ จะเป็นเบ้ามือเปิดนะครับ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย เสริมความหล่อเสริมเสน่ห์ คันนี้จะเป็น Ford สี่ ประตูครับผมจัดแต่งซุ้มล้อ ตัวนี้จะเป็นจากทีมงานช่าง พี พี ประดับยนต์ร้อยเอ็ดนะครับ ช่างแต่ง Ford รถใหม่ คันนี้จะเป็น Ford เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ จัดแต่งสติกเกอร์พร้อมซุ้มล้อ เบ้ามือเปิดครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย คันนี้ก็จะเป็น Ford เอ็กซ์ แอล Plus ตัวสปอร์ตนะครับ ใส่ซุ้มล้อครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย ตัวนี้จะเป็นมิตซูปี สองพันสิบเก้า จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นใส่ซุ้มล้อ อะไรที่เราตกแต่งจะเป็นของใหม่มือหนึ่ง คัดเกรดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังจากทำเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับผม